แม่อ้อมมาถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ จับแขไขได้แล้ว กี่โมงนะเดี๋ยวแม่อ้อมจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวเราไปฟังหมอคุยกันก่อนนะคะว่าแขไขเป็นยังไงบ้าง
โรคหนึ่งแล้ว
ตอนนี้เป็นไงบ้าง
เดี๋ยวอันนี้
อ่า
ตอนนี้ก็คือเขาอยู่ในภาวะโคม่า
ค่ะ
ม่านตาไม่ตอบสนองส่องไฟก็คือค้างเลย
ค่ะ
หมอให้น้ำเกลืออยู่ แล้วก็ตรวจเลือดไปนะคะ อันนี้ไม่ได้มีการติดเชื้อ
อือฮึ
แต่ ค่าไตค่าตับสูงทั้งคู่เลยที่
พี่ก็กะแล้วเชียร์
ที่น่ากลัวคือค่าไตสูงมาก
ค่ะค่ะพี่ก็กะแล้ว
ปี๊ดเลย อันนี้เดี๋ยวให้เก็บไว้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนที่ตรวจอยู่อ่ะเขามีอาการชักด้วยหมอให้ยาระงับชัก
อ่าฮะ
ให้ยากันช็อก
อ่า
ให้ยาลดปวด เพราะว่ามีอาการปวดเกร็งท้องมากๆด้วย
โอ้
อาการเนี่ยต้องดูกันแบบวันต่อวันเลย แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ต้อง admit ยี่สิบสี่ชั่วโมง แต่ของเราอ่ะไม่ได้อยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะกลางคืนคือไม่มีคนอยู่ พี่ไปดูก่อนก็ได้ คือแบบ หนักจริงๆในในปากในปากก็คือเหงือกอักเสบเป็นเลือดเลยค่ะ
คือ คือพี่ต้องทำใจใช่ไหม
ล้างปากให้แบบเป็นเลือดออกมา
โอ้ยลูกเอ้ยแขไข
อืม
ที่มันคือมันป่วยมาหลายวันแล้วล่ะแต่ทีเนี้ยพี่ไม่สามารถที่จะจับมันได้ใช่แล้วเพิ่งจะวันเนี้ยที่แบบว่ามันคือมันมันมันยอมอ่ะโอ้ตายลูกเอ้ย
จับไม่ได้ใช่ไหม อืมมันหนักแล้วไงแบบว่าหนีไม่ไหว
พี่พี่ พี่ก็ทำใจกับมันเหมือนกันนะเพราะพี่เท่าที่พี่เห็นนะพี่กะแล้วเราว่าค่าไตมันจะต้องสูงเพราะว่าส่วนใหญ่แมวเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับค่าไตซะส่วนใหญ่
ใช่
เพราะว่ามันมันเป็นแมวจรที่กินนู่นนี่นั่นมั่วๆใช่ไหม
อืม สูงมาก สูงแบบสูง
ปี๊ดเลยทะลุประหลอด
สุดสุดเลย คือเครื่องตรวจไม่ได้ละค่ะ อันเนี้ยต้องเจือจางแล้วถึงตรวจได้ อืม ปกติเครื่องอันเนี้ยมันจะตรวจได้ประมาณสิบสามสิบสี่เนี่ย อันนี้ก็คือต้องเจือจางเลือดออกมาถึงจะตรวจขึ้นค่าให้
โอ้ลูกเอ้ย
สูงมาก
พี่พี่ก็พี่ก็คิดอย่างนั้นไม่งั้นมันไม่ยอมให้จับง่ายๆหรอก พูดง่ายๆว่าอันเนี้ย ที่เรารักษาเนี่ยคือประคองมันไปเฉย
อ่ารอดูไม่แน่ แต่ว่าตอนเนี้ยมันน่าจะเป็นลักษณะเหมือนแบบเป็นเฉียบพลัน
ๆเอา
เพราะเขามีอาการปวดท้องด้วย ถ้าเป็นเฉียบพลันนะยังมีลุ้น
อืม
เออคือถ้ามันผ่านช่วงเนี้ยไปได้ก็อาจจะกลับมา
อ๋อ
แต่แต่ส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยไหว
แต่ไม่ไม่พี่ถามว่าแล้วกลางคืนมีมีน้องดูไหม
ไม่มี
ตอนนี้ไม่มีแล้วเหรอ
ใช่ ตอนนี้ไม่ได้เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง กลางคืนไม่มีคนอยู่ด้วยค่ะ ก็คือจะมีถึงแค่สองทุ่ม อืม
อุ้ยตายแล้วพี่ทำไงอะหมอ
ถ้า ถ้าจะจะดูแลเขาแบบจริงจังก็ก็ต้องย้าย ก็คือหมอก็จะเขียนใบส่งตัวให้ว่าตรวจอะไรไปบ้างแล้วให้อะไรไปบ้างอย่างเงี้ย อืม ก็ต้องย้ายก็จะมี
พี่ปวดหัวเลยอะ
บี เอ็ม เอส มีเอกชัย มีออเพชรที่อยู่ใกล้ๆเรา
โอ้โห ถามพี่ด้วยว่าพี่
เพราะว่ามันมัน
ถามพี่ด้วยว่าตอนนี้ตังค์มีเท่าไหร่เนี่ย
มันแย่จริงๆ
โอ้ยพี่
อืม
ตายแล้วลูกเอ้ย
หรือถ้าคิดว่าแบบเขาไม่ไหวเท่าไหนเท่านั้นก็อยู่ที่นี่ก็ได้ก็คือก็จะอยู่แบบนี้ค่ะอยู่ในตู้ที่แบบเป็นตู้วิกฤตอะคุมอุณหภูมิเพราะตอนนี้อุณหภูมิต่ำมากแล้วก็มีให้ออกซิเจนอยู่แต่กลางคืนอาจจะต้องปิดออกซิเจนเพราะว่ามันมันน่าจะอยู่ไม่ถึงกลางคืนหรอกถังเหล็กอืม
เอาถ้าถ้าปิดออกซิเจนแล้วเขาอยู่ได้เหรอหมอ
อยู่ได้ค่ะมันก็จะมีเป็นพัดลมเปิดก็จะมีอากาศแต่ว่าจะไม่ได้เป็นออกซิเจนพ่นแบบนี้เพราะออกซิเจนมันอยู่ได้ไม่ทั้งคืนอยู่แล้วอะถังเท่านี้มันจะแป๊บเดียวก็หมดอืม
อ่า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  ใจพี่แบบ
แต่เขาไม่ได้ดูแบบหายใจเฮือกไงเพราะงั้นออกซิเจนน่ะอาจจะไม่ได้แบบเป็นตัวหลักไอ้ที่น่ากลัวก็คือ
โอ้ย อ่าอ่า
<chuckles> คาไตนี่แหละ
พี่ก็กะแล้วว่ามันต้องเป็นแบบนี้ไม่งั้นนะมันมันไม่ยอมหรอกแขไขอ่ะมันนี่นี่มากเลยเนี่ย นี่แสดงว่ามันมันมันหนักแล้วมันถึงยอมให้เขาจับมา
หนักมากนอนนิ่งแล้วอ่ะมันคือคือไม่ตอบสนองไม่รู้เรื่องแล้วอืม
โอ้ยใจ
เคาะตาเขายังกระพริบแต่ว่าเวลาเราส่องไฟก็คือตาแบบค้าง
เหรอ
อ่าคือยังอยู่ในภาวะที่แบบเป็นช็อกอยู่อะ ให้ยาไปแล้วต้องรอดูว่าจะไหวไหมเพราะมันสูง
ปิดกี่โมงนะหมอ
ปิดสองทุ่มค่ะ
เดี๋ยวประมาณสักทุ่มครึ่งพี่อ้อมจะมาอีกรอบนึงก็แล้วกัน
ได้
แล้วตอนนี้ค่ารักษาอยู่ที่เท่าไหร่ละ
เยอะอยู่เฉพาะค่าตรวจเลือดก็
โอ้ยพี่จะตาย เห็นแล้วสงสารมากเลยแม่อ้อมสงสารแขไขมากเลยค่ะ หายใจนะคะแต่ว่าเหมือนตาเขาไม่ได้หลับอะแต่หายใจอยู่นะ แต่เหมือนตาไม่ได้หลับอะ เออ สงสารสงสารนะแม่อ้อมสงสารมากเลยอะ เอฟ ซี เมตตาแขไขด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านช่วยแขไขด้วยนะคะเมตตาแขไขด้วยนะคะ อ๋อหลบอยู่บ้านนู้น เหรอ
แต่แรกนอนตรงนี้ก่อนไงที่ว่าเนี่ยเล่าให้ฟังอ่ะ
อ่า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 
แล้วเขาก็ข้ามพอนหายเขาข้ามไป
อ่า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 
เขาข้ามไปเขาไปแอะอยู่ตรงนู้นไงเราไม่รู้ไง
จับง่ายๆเลยเหรอ
จับง่ายๆเลยเพราะเขาแย่ไง แฟนก็เลยช้อนจับแล้วแฟนจับคอก่อนเอ๊ะยังเฉยเฉยแฟนก็ไปจับแล้วเขาก็เลยหายใจ
อืม อืม อืม
เห็นเขาหายใจ
พี่มอนใช่แมวตัวเมื่อคืนปะ
ใช่ใช่
ตอนแรกเจ๊จะไปจับอ่ะ
ก็เลยอุ้มเออ
แต่มันจะกัดเจ๊
ตอนแรกยังยังแข็งแรงยังนั่นอยู่ไงยังไหวอยู่ไง
ก็กัด
เออผมผมผมเลยไม่กล้าจับ
เออเออ
มันหันมาบอกว่าไอ้นี่เลยอะยังดีว่ามียังดีว่ามีถุง ผมผมใส่ถุงจะจับไง
เออเออ
ยังดีว่าโดนยังดีว่าโดนถุงไม่โดนมือ
แต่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 เมื่อเช้า
มันมันยังสู้อยู่แล้ว แล้วมันก็หนีเข้าไปอยู่
อยู่ใต้ใต้โต๊ะใต้เก้าอี้ เออมาเมื่อตอนที่ไปมาจับอ่ะแฟนจับอ่ะแฟนเขาก็เลยช้อน
อืม อืม อืม
ช้อนพอจับแต่แรกจับงอด้วยเขาจะดิ้นเหมือนที่เล่าให้ฟังแบบว่านั่นนะไม่นะ
อืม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 
พอนอนเงียบแฟนก็เรียกดูดูเขาก็ลืมตามอง
อืม ไม่ไหวแล้ว
พอลืมตามองแฟนบอกว่าไปหาหมอกันนะ
เออ
ก็ใส่ตะกร้า
ก็ยอม
โยมแฟนก็เลยอุ้มมาใส่ตะกร้าแล้วก็รีบไปกัน
สงสารจน
ก็เรียกมันตั้งแต่นี่แล้ว ตั้งแต่หัวตั้งแต่หัวค่ำที่ว่ามัน ที่ทุกคนเริ่มตกใหม่ๆอ่ะ
เออ
มันนอนนี่
จนผมเข้ามายันเก็บร้านประมาณ ห้าทุ่มกว่า
เออ
เข้ามามันก็ยังไม่ยอมไปไหนมันก็ยังอยู่ใต้เนี้ยแต่พอจะจับมันอุ้มเข้าไปหลบฝนอ่ะ แต่มันไม่ยอม
ไม่ได้หรอกมันไม่ให้
เออแต่แต่สองทุ่มมาอยู่มานี่ นอนนี่ยันนั้นสามสี่ทุ่มเนี่ย
หรอ
นอนนอนนาก็ผ้านะนอนให้ใส่ตะกร้านอน
แต่ตอนแรกมันมุดมาอยู่ในนี่ไอไอไอในเนี้ยไอตรงที่มันเป็นต้นไม้อ่ะ
เอออ๋อแล้วกลับไปนอนนู้นใหม่ แสดงว่านอนไปกลับนู้นไปละกลับตรงนู้นใหม่
อืม
ยันยันยันบ่าย